สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับพี่กดช่อง NNKChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่วงช่างพี่กดนะครับผมวันนี้ นะครับผมเราจะพามาติดตั้งประตูนะครับผมง่ายๆนะครับผม สไตล์ช่างกดนะครับผมจากคลิปที่แล้วที่พี่กดสอนทำประตูไปนะครับผม
อ๋อวันนี้จะมาสอนติดตั้ง
ก็วันนี้ ใช่ครับผมว่าติดตั้งไงนี่นะครับผมวิธีการติดตั้งประตูก็คือประตูจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่ว่าเราจะหาเหล็กนะครับผมเศษเหล็กอะวางสองข้างเพื่อให้ประตูลอยจากพื้นนิดนึงนะครับผมกันประตูขูดกับพื้นปูนนะครับผม
สังเกตว่าฝั่งนี้มันเสามันจะไม่ได้ฉากนะครับ และแล้วเราก็จะติดบูทฝั่งนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ เราก็คือว่าเราจะต้องทำทำการนี่นะครับ ล็อกตัวนี้ให้อยู่ก่อน ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ประตูมันขยับก่อน
อ๋อ เราถึงจะมาทำข้างนี้ได้
ถึงถึงเราถึงจะมาทำบูทตัวนี้ได้นะครับทำบูทตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ขยับออกได้นะครับ เราจะทำการล็อกตัวนี้ให้มันอยู่ก่อนนะครับ ก็คือเอาไม้ยัดให้มันห่างมาหน่อย แบบนี้นะครับ แล้วทำการล็อก วิธีนี้จะง่ายที่สุดนะครับ วิธีการติดตั้งประตูนะครับ
ตอนนี้พี่กดก็ต้องทำการฝากเหล็กนั่นแหละใช่ไหม
ขีดก็ฝั่งนู้นกันนะฝากเหล็กฝากเหล็ก นี่นะครับฝากเหล็กแบบนี้ก่อนนะครับ แก้มให้อยู่นะครับ ไม่ต้องเอาถึงกับขนาดเต็มนะครับ
เอาแค่อยู่ใช่ไหมช่างเมธ
อ่าครับ เอาให้อยู่นะครับ หรือเราไม่มีเหล็กฝากเราก็ผูกก็ได้หาเชือกมัดไว้ก็ได้นะครับ ไม่ให้มันขยับ
ให้แน่นไม่ให้มันขยับอย่างเดียว
ใช่ครับ เราถึงจะหาตำแหน่งใส่บูทฝั่งนู้นได้นะครับ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะวิธีการติดตั้งประตูแต่ง่ายๆสุดแล้วครับ
เวลาเช็คนะครับผมก็ง่ายๆครับผมแค่ให้ได้ประหลอดน้ำแบบนี้นะครับผม
ไหนบอลหลอดน้ำให้มันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงกลางนะครับ
อ่าขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาทำการ
ตัวนี้นะครับ
ทำเจาะบูธติดตั้งบูธ
ติดตั้งบูทบูทฝั่งนี้ บูทฝั่งนี้จะติดตั้งแบบไหนนะครับ ก็คือผมมี flat bar เดี๋ยวนะ
แฟลตบาร์เป็นอย่างไงช่าง เมธ
flat bar ก็คือเหล็กเหล็กแบนนะครับ เหล็ก flat bar แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยว
อ๋อเหล็กแบน
เดี๋ยวผมก็จะเจาะรูแล้วก็ยัดเหล็กแบนเข้าไป เพื่อจะยึดกับไม้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ
ผมไม่ต้องตกใจนะผมว่าเราจะทำการยึดยังไงนะผมเราจะใช้ flat bar เนี่ยนะครับผมแบบนี้นะครับผมวัดแบ่งครึ่ง ตัดเสร็จปุ๊บเอาเนี้ย หินเจียสี่นิ้วนะผมหินเจียนะครับผมขีดไม่ต้องขาดนะผม
อ๋อขีดไม่ต้องขาดเหรอ
นะเวลางอก็งอง่ายๆนะผมก็งอลงมาตาม
ไหน
นะงอลง
เวลางอ
นี่ครับผม นี่มันก็จะได้ฉากแบบนี้นะครับผม
อ๋อ
นี่เห็นไหม
อ๋ออ๋อจะอยู่ลักษณะแบบนี้
นี่เห็นไหม ใช่แล้วก็บูท บูทก็จะอยู่อยู่ติดกับตรงนี้นะครับผม
อ๋อบูทจะอยู่ระหว่างนี้
ใช่ อันนี้เดี๋ยวเราเอาออกนะครับผม อันนี้คือเราเผื่อขนาดไว้ ถ้าไม่งั้นเราเราจะเคาะให้มันรัดกับเสาเพื่อทำการโอบเสาไปเลยก็ได้ครับผม แต่ว่าอันนี้คือวิธีการติดแบบง่ายๆนะผมสำหรับช่อง NNKChannel นะผมคือเราไม่ต้องทำโครงเหล็กเพิ่มขึ้นมาหรือไม่ต้องยิงฝากหมดทั้งหมดนะผม หรือคือเราใช้แค่ flat bar เนี่ยทำตัวเหมือนทำมุมเสาครับ เพื่อประคองอ่าให้ได้บูทนะครับผม แค่นี้เองครับ ภาพอย่างนี้ครับผมพี่กดจะใช้หมดสี่ตัวไอ้สามตัวนะครับบูทบูทสามชุดหัวกลางท้ายนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวมาดูตอนติดตั้งแล้วก็ใส่บูทกันครับผม
ครับนี่นะครับวิธีการใส่บูทนะครับเราก็คือเหล็กแบนนะครับเชื่อมออกมาก่อนสักสามมิลหรือสี่มิลนะครับ เวลาเราไปใส่ ตรงนี้แล้วมันจะติดเลยนะครับเราต้องมีเหล็กแบนให้มันออกมาออกมาก่อนนะครับเวลาเราเนี่ยครับเวลาเราเชื่อมไปแล้วมันจะห่างนะครับเวลาเปิดแล้วมันจะไม่ฝืด จะเริ่มเชื่อมแล้วนะครับก็คือเอาเอาเอาบนก่อนหรือเอาล่างก่อน นี่นะวิธีการเชื่อม เม็ดกันเม็ดกัน นี่นะวิธีการติดตั้งบูทนะครับก็คือ ให้มันห่างแบบนี้นะครับเวลาเราเปิดมาแล้วบูทเวลามันเปิดมาบูทมันจะไม่ไปโดนกับตัวประตูนะครับมันจะเปิดง่ายนะครับ
พี่กดเป็นไง
ก็นี่นะผมกัน
เชื่อมเสร็จแล้ว
ใช่ครับผมเหลือแค่เก็บตรงนี้นะผมก็เสร็จแล้วนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ชอบการติดตั้งประตูแบบนี้ง่ายๆนะครับผมก็อย่าลืมมาช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับพี่กดด้วยนะครับผมในช่อง NNKChannel นะครับแล้วก็ เจ้าของสถานที่นะครับผมช่างเมธ ดี ไอ วาย นะครับผม
อย่าลืมไปกด ติดตามด้วยนะครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย